สวัสดีครับทุกคนผมตั้มนะครับ Leafandfern นะครับวันนี้ตั้มจะมาขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเพียงเข้าไปในไลน์ Leafandfern นะครับ แล้วก็กดติดตามครับแค่นั้นครับ Leafandfern ก็จะมีกำลังใจขึ้นในการผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปคลิปไหนที่ท่านดูแล้วเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์นะครับในคลิปนั้นให้ตั้มทีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Leafandfern นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนอ่าวันนี้ผมตั้มจาก Leafandfern นะครับ จะมาแนะนำต้นไม้ใบหัวใจ อีกชนิดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหรือบางคนอาจจะเจอในตลาดบ้างแต่ไม่มากนะครับ เจ้านี่อยู่ในจัดอยู่ในสายพันธุ์นะครับ <laughs> ฟิโลเดนดรอนนะครับ ก็จะเป็นชื่อเต็มว่า philodendronredheart นั่นเองนะครับหรือหัวใจสีแดงนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นต้นน้อยเนาะ นะครับเขาก็จะเป็นใบรูปหัวใจนะครับแล้วก็ใบอ่อนเนี่ยตรงตัวก้านใบด้านบนเนี่ยจะเป็นสีแดงเนาะเดี๋ยวถ้าใบเขาแก่ๆนะครับขอบเขาจะแดงมากขึ้นนะครับตามฉายาเขาเลยคือ philodendronredheart นั่นเองนะครับ การเลี้ยงดูเขาเป็นไม้ที่โตไม่เร็วนะครับ ก็จะค่อยๆเติบโตด้วยแล้วก็มีแตกหน่อมาด้านข้างเพื่อให้เราขยายพันธุ์ได้นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะบิดกระถางให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหน่อน้อยของน้องนะนะครับ ก็จะเป็นหน่อแยกออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ถึงเราจะเจอที่ตลาดเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเส้นขีดใบนะครับแต่ว่าเจ้าเนี่ยยังต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เลย เหมือนกับว่าแอลเดี๋ยวเรียงนี้หน่อยอ่ะก็เลยให้ความสวยงามได้นะครับในส่วนของเรานะครับแล้วเขาก็เป็นไม้ไม่ได้เลื้อยนะครับเป็นไม้ไม่ได้เลื้อยกับข้อยาวเหมือนฟิโลเดนดรอนสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็เลี้ยงกระถางเพื่อความสวยงามได้นะครับ การเลี้ยงดูก็เครื่องปลูกผมจะใช้ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แสงสำคัญเลยเขาอยู่ในที่แสงไม่ได้มากนะครับ ก็จะมีผมจะวางไว้ใต้ ร่มไม้ใบอื่นด้วยแล้วก็ใต้ในโรงเรือนด้วยนะครับ ก็ กับเจ้า philodendronredheart นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยสนใจต้นไม้นะครับ ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะแลกเปลี่ยนหรือจะอะไรก็เรียกติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ ก็จะมี Facebook ไอ จี ช่องทางออนไลน์ของเรานะครับแล้วก็ YouTube Channel นั่นเองนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์นะครับ กดกดไลค์กดหัวใจเนาะแล้วก็กดติดตามนะครับ ในช่องทางออนไลน์ของ Leafandfern นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม Leafandfern ของเรานะครับสำหรับ อี พี นี้ตั้มก็ลาไปกับเจ้า Philodendron redheart นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเรานะครับ อย่าลืมไปหน้าแรกแล้วกด ตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตั้ม Leafandfern ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปกับเจ้า philodendronredheart นะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ